ถ้าผมจะเริ่มเทรดใหม่จากศูนย์อีกครั้งนี่คือสิ่งที่ผมจะทำครับ อย่างแรกนะครับ ผมต้องมาดูว่าไลฟ์สไตล์ชีวิตผมเป็นยังไงครับ ผมเรียนอยู่หรือเปล่านะครับ ผมทำงานหรือเปล่า หรือว่าผมทำธุรกิจส่วนตัวนะครับผม เพราะเราจะมาหาเวลาที่เหมาะสมในการเทรดครับ ดูตามตารางอันนี้นะครับผม ตามตารางนี้นะครับผมจะพูดถึงตลาดนะครับซิดนีย์โตเกียวแล้วก็ลอนดอนแล้วก็นิวยอร์กนะครับผม ซึ่งตลาดนะครับผมขอเรียกตลาดซิดนีย์กับโตเกียวนะครับเพราะว่าเป็นตลาดช่วงเช้านะครับผม ส่วนลอนดอนนะครับผมจะเป็นตลาดช่วงบ่ายและนิวยอร์กนะครับจะเป็นตลาดช่วงกลางคืนนะครับ ซึ่ง session นะครับแต่ละ session นะครับมีพฤติกรรมการวิ่งที่มันต่างกันครับผม ถ้าช่วงเช้าเนี่ยตลาดจะวิ่งน้อยเป็นพิเศษนะครับผม ส่วนช่วงดึกนะครับตลาดจะวิ่งแรงเป็นพิเศษนะครับ อยู่ที่ว่านะครับเรานะครับมีไลฟ์สไตล์ชีวิตเป็นยังไงนะครับ ฝึกนะครับแค่การเทรดแค่ session เดียวนะครับ คุ้นชินนะครับกับพฤติกรรมตลาดแค่1 session เท่านั้นนะครับผม ฝึกเตะท่าเดิมให้เก่งครับ แล้วถ้าใครนะครับยังไม่รู้ว่าแนวทางการฝึกนะครับจะเป็นยังไงครับ สามารถเข้าไปนะครับศึกษาในช่องเจ้าชายเทรดเดอร์ได้เลยนะครับ ผมได้สร้างนะครับความรู้องค์ความรู้ที่ผมคัดกรองมาแล้วนะครับ ลงเอาไว้ในช่อง YouTube เจ้าชายเทรดเดอร์เอาไว้นะครับผม และเรานะครับมี community นะครับที่สอนเทรดตั้งแต่ basic ถึง advance นะครับตั้งแต่ที่เริ่มต้นไม่เป็นเลยนะครับจนสามารถเทรดไปได้ด้วยตัวเองนะครับผมซึ่งทั้งหมดนะครับฟรีทั้งหมดเลยถ้าใครอยากเข้านะครับคอมเมนต์คำว่าเจ้าชายเทรดเดอร์เอาไว้ให้หน่อยนะครับผมไปเจอกันคลิปต่อไปครับ